ดู เอฟ ซี ท่านเป่า เบิ่งพี่น้องเนี่ยน้ำมันเข้าถังลม
เป่าลมมึงรู้เหรอป้าเป่าของมึงเหรอ
นี่นี่ เปิดถัง
เป่าหันเลย
เปิด
เปล่าเลยนี่ฮะ
เออ
ถังลมมามาเป้าเพิ่งเอาผูน้ำมันเครื่อง
เปล่าเหรอ
เพิ่นติว่ารถเจ้าของ
มีดูเนาะ
ว่า น้ำมันเครื่องบนรถจักเถื่อนะเพิ่นว่าเครื่องนี่
เป่าลงรู้
น้ำมันมันเพิ่มตลอดเพิ่นว่าน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องลายตลอดวะ
เออน้ำมันเครื่องลายตลอดเพิ่นว่าฮะบ่มีรถ จักเซมันมาแต่พี่ เบิ่งเอาผู้เกือบเต็มถังห้าลิตร <laughs> โหดเลย
สบายแล้วนี่บ่อน้ำมันเครื่อง
เออน้ำมันเครื่องเพิ่มตลอดว่ามันบ่ได้เพิ่มลายดอกไอ้เลยขีดขึ้นมา นิดหนึ่งนะแต่ละเธอที่เช็คนะ
ว่ามันมาแต่ข้าวกูแล้ว
เหลือ
เออเออ
เออตั้งแต่ซื้อมา
เคยรถ
โอ้มันกายขีดขึ้นนี่เลยบ่เปล่า ขึ้นขึ้นมาเทิงพี่บ่
มันพอดีแล้วมัน
ปกติเห็นไหมปกติเห็นไหม
เออปกติค่ะมันกลายอันกระแวกอันนั้นขึ้นมาเลยแล้ว
อ๋อ กายจุดนี่ขึ้นมาเลย
เออเธอเป่งอ้อจังลิตรหนึ่งยังจับเก่า
อืม
ไปทางของที่เหลือเนาะ
อืม เปิดเป่งน้ำมันเครื่องอ้อเธอนั่นก็เป็นลิตร มากเช็คมือใหม่มากก็เช็ค ยังเพิ่มคือเก่าเลย
น้ำมันมันมีมาตั้งแต่โยนน้ำเขาพุ่นละ
เจ้าว่าโจ้อันนี้บ่เปล่าเบรกมันอยู่เลยวะ
มันอยู่อยู่เบรกซะ
เออ
น้ำมันมันจังน้ำมันมันไปตานหู้ลมมันน้ำไหลมันจะสะดวก
มันอยู่นะสาเบรก
ตายลมมึงบาดน้อยอยู่
โอ้ตะกี้ตอนตอนไปเอามาเด้เนาะแต่มันมันมันมีเยอะอยู่เนาะ
มันโอ้อยู่ลมใต้ลมมันไปเบี้ยเต็มอยู่นี่นะ
เวลาโหมันโง่ยขึ้นขึ้นหม้อขึ้นผู้
สายมันน้อยเลยเด้สายลมมันน้อย
อืม เนาะเอ็ดโอ้สายลมน้อยเนาะเปล่าเนาะ น้อยแห้งเลย
เนี่ยเลยแบบซื้อใหม่ยีละ
มีแต่มีแต่น้ำมัน
เดี๋ยวก็เอาตัวนี้สกอเออมันอยู่อยู่
ก็ได้อยู่ เป็นล้างตูดใดได้ป่ะนี่ล้างน็อตตูดใดนะ
เอาไปเลยเรานี่บอก
นี่ครับกำลังถอดม้างล้างอันนี้ เออเออ
ดูดูแม่มันจังจังว่ามันโห่ไม่โห่เลยเนาะ
โอ้มีแต่ข่าวน้ำมัน เจ้าว่าเป็นตั้งแต่เจ้าของเก่าผู้ครับซื้อมาอันนี้ก็
ก็ว่า
ซื้อมาประถึงปีนะประมาณ
ต้มมันก็มาเลย
สามสี่เดือนแล้วล่ะครับซื้อรถคันนี้มา เจ้าของเก่าเขาก็ จักจังไดเนี่ยผู้เฒ่าดอกครับขี่กะ ครับมันกำลัง
ถอดได้นี่ถอดออกมาล้างได้
เครื่องตัวนี้มันจักแรงมันมันเป็นเครื่องดับเบิลยู
เอามาเอามาเอามาล้าง
โอซี ดี บ่คือเป็นฝาดำซะดิซะ หนึ่ง W
ถอดปิ้นน่ะเราเอามา
เครื่องจีนแดงบ่เปล่า บ่เปล่าเครื่องจีนแดงบ่เหรอมึงบ่
ฮะ ฟ้าฟ้า
เฮ้ยมันเป็นภาษาจีนนี่เด้นี่นี่
อ๋อพี่เล็ก
เดี๋ยว
บ้านนอก
<laughs> โอ้รถนอกเนาะ รถนอกได้นี่ฮะ แม่นยางแท่นเครื่องมันขาดบ่เปล่า ฮะ มันเป็นห้อยนั่นนี้ เอฟ ซี ท่านเปา เพิ่นใส่ ท่อพักไพบูลย์ผมเพิ่นเอาท่อพักสี่สูบมาใส่ เดี๋ยวสิสตาร์ทเสียงให้ฟังอยู่เด้อ รีวิวท่อฟังก่อน
นี่อยู่นะ
นี่ ท่อพักไพบูลย์ ของผมเปลี่ยนเป็นท่อหกสูบเอาสี่สูบตัวนี้ออกเพิ่นเอาไปเพิ่นเอามาใส่เลยเพิ่น ป้า ไม่ได้วนครับออกมานี่ ออกข้างเลย นี่ปลายแต่งเลยนี่ ปลายทาง ทางอันนั้นนะ เอ้ทางดับเพลิงนะ นี่มีหัวหม้อกอเลย ท่อควัน อ๋อแน่นอนวะ นี่หม้อกอพะเนาะเปล่าเนาะ ปลายท่อมึงมีหม้อกอพะเนาะเออเดี๋ยว
มันหลายสาย
โอ้ปุเข้าเสือนี่ได้ หดน้ำมันก็ขึ้นแล้วนี่เข้า กระบะสอด ว่างๆครับ ดูแลครับ ซ่อมบำรุง เช็คระบบพร้อมวิ่ง น้ำมันตูดใด ไปได้ไหน มันมีทางเสริมด้วยรถนี่ ทางลมเสริมอีกทางหนึ่ง เต็มคือกันน้ำมันเครื่องตัวนั้นก็เลย โอ้ยโอ้ย ล้างแล้วเหรอบ่เดี๋ยวนี้ ประกอบเถอะ
เดี๋ยวก็เอามาเจออยู่
อื
ที่ถอดอันนี้เอามาล้าง
ม ทอดอะไร
ถอดอันนี้ครับ
มันเป็นอะไร ทอดข้างในพวกนี้
อืม
ครีมเนี่ยฮะ
หายินเด้อ
ครีมปะแรมมันนะ
คือเห็นอยู่ ไม่ไปหมดเลยเหรอ
นี่ดิ โอ
เออเนาะโอ้ตาเอ้ย
้ย
ตาบุมือมันได้เหนียวเขาเว้า
เป็นลูกปืนนะนั่นเป็นว่าว เออแต่สปริงนั่นน่ะสถานว่าว
อันนี้ก็ถังทั้งพัก
อย่างครับ
ทางล่มอีกทางหนึ่ง ทางเสริม ตัดยังไงเนี่ย
จีให้มันแดงตัวนี้เหรอ
มันบล้มบ่
อืม อืมน้อย
กันเป่า
แต้มไว้
เบิ่งดูข้างในมันมีหยังบ่ ล้างซื่อๆบ่เนี่ยบ่
อืม
ก็มันจื้ออยู่บ่เลิศก่อนฮะ
จื้อตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้
อืม หมดแล้วบ่
อืม
มันนี่จังครับ
ก็มีแค่นี้แหละ
มันก็มีหยังมันมีแต่สปริงนะ
อืมเก่าซะแล้วครับ
เอ็มเอาลูกปืนมา ว่าวนะเห็นไหม
ได้นั้นแล้ว
เออ เออสปริงเขาก็ได้โอ้ยสปริงอ่อน
มันอ่อน
มันสปริงมันขาดแล้ว
ยืดได้ยืดเอาเลยดึงยืดเอาเนาะ
มันจนแปรแล้วเป่า
เออ
สปริง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันกับมีมีแล้วซื้อแต่เริ่ม
มันมีขายแล้วนี่ครับ ว่าวนี่ครับทั้งน็อตนั่นแหละ
จงเฮงผู้บ่ จากบาทบ่นี่
แล้ว แล้วดีก็เลยไปซื้อ
มีแพงดอก น้อยๆหนึ่ง
วันอาทิตย์นี้ไหมไม่ได้
ปิดเหรอ
ปิดละล้างเอานี่ละ
เจอได้ไหม กรอบเจออีบอ อืมเน้นลงนะ เนาะ คือไม่ลงเหรอ
สปริงสปริง
ปีนเหรอฮะ คือนั้นบ่
มีร่องมันอยู่นี่
คืนนี้เหรอวะอันนี้ก็ดิ
ก็เฮาร่องแต่ว่า
เข้าแล้ว
เป้าลงหา
เป่าคือแล้ว
เป้าลง
เป่านี่ฮะ
อืม โอ้ มีอยู่
อ๋อมันเป็นวาล์วบ่เนี่ยบ่
เออมันเป็นวาล์ว
มันมัน มันอยู่ท่าเลยบ่นี่
ท่านั้นแหละปั๊มขึ้นนั้นแหละ
อ๋อมัน
มันสิดูดขึ้นมา
อ๋อมันดูดมาพี่
อืม
มันดูดดูดเข้ามาพี่
อืมมันสิปิดเปิดปิดเปิดมัน
ก็แม่นมันสิมีย้อนมาพี่
เออน้ำมันมันจะมีย้อนขึ้น
มันสิมีย้อนมาพี่ มันดูดดูดเฮา
เออ
แล้วมันสิบ่ย้อน
เออมันสิบ่ย้อน
โอ้มีอยู่เปล่า
มีอยู่
เปล่าเบิ่งกะ
เอ๊ะน้ำมันมันก็มาแล้วค่ะ
หืมคือเก่าน่ะ
ผัดเป็กงอแล้วน้ำมันผัด
คือเก่านั่นน่ะ
มันก็มาแหละ
มันก็บ่มีอะเนาะ
อ๋อแต่มันมาเถอะละน้อยเหมือนบ่ ถ้าน้ำมันมันมาเนี่ยฮะ
ปกติมันดูดเฮาเครื่องผู้ของมึงหาตัวนี้ฮะ
อ๋อมันสิดูดน้ำมันเข้าเครื่องอันนี้ฮะ
อืม
อันน้ำมันมันมานี่เด้สะอันนี้
ก็มันสิมาแต่นี่น่ะมะ
มันมันมันวนผ่านซื่อๆนี่ปกติมันมีหึ้นน้ำมันนะ อันนี้มันผัดขึ้น มันวนผ่านนี่มานี่มันก็ลงนี้นี่
อืม
ลงท้องอ่าง
เป็นตัวหล่อลื่นซื่อ
เออมันมาหล่อลื่นในนี้สิอันมันมาหล่อลื่นในปั๊มลมนี่ซื่อ
บัดบัดเจอเข้าไปได้สะน้ำมันมันก็สิมาที่คือเก่า
เออคือเก่าแล้วมันโห
มาแห้งแน่บัดนี้
อืม
มันก็ซ้ำเก่ามันแล้ว
ซ้ำ ซ้ำมึงเป่าได้นั่นน่ะแรงดันมันนั่นน่ะ
มันก็เธอละน้อยนั่นแหละ
แว้มันก็จะเที่ยวแล้วน้ำมันลดและบาด
หยิบเชอ
ยังซื้อมาเสิร์ฟเนาะ
แล้วจังซื้อมาเชอแล้วจัง ร้านเขาปิดนะมื้อนี้ฮะวันอาทิตย์ โอ้ยแล่นจนว่าปานนั้นมันก็ยังย้านอยู่บ่
มันต้องไปถอดไปเอาตัวอย่างมัน
ตั้งแต่เอามานี่ก็คือว่าแล่นอยู่
ต้องถอดตัวอย่างไปมันต้องไล่
ตูดใดเพิ่มมีปะ
โย่มีถือเดี๋ยวได้
เอากี่โมงวะ นะ
โย่มันถามชื่อน้ำมันเด้อ เดี๋ยวมันขายแต่อันนี้ก็ไม่เคยอายนะมะเฮ้ย
มันมีชื่อเดียวอีซับ
อืม
มันต้องเสือคือมีชื่อ ตูดน้อยนะ
แล้วมึงมันตูดเหนียวเลยเนี่ย เปล่า กรอบกรอบ
มันก็ลดแล้วมัน เพิ่มขึ้นมันไข่อยู่ได้
ละเหรอ
เพิ่มแล้วเทเอาเบิดแล้วเพิ่มไม่ได้เอามาแต่เพิ่ม
มีแต่มันสิไลน์เข้ามาพี่ให้มันบ่บัดนี้ นี่เอา
ปิด
ปิด
สตาร์ทเบิ่งดู
ตาเด็กเลย
สตาร์ทเบิ่งซื่อเนี่ย
ตาอยู่นี้
มันเป็นไปเหรอ
จังสตาร์ทก็ได้